You Change World Change สนับสนุนโดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยมีพื้นที่เกษตรกรรมประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านไร่ เป็นพื้นที่ปลูกข้าวกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านไร่ การปลูกข้าวช่วยลดโลกร้อนได้อย่างไร การทำนาทั่วไปก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก โดยเฉพาะเมื่อมีการปล่อยน้ำเข้านา เกิดการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุ ทำให้เกิดก๊าซมีเทน และทำให้โลกร้อนขึ้นมากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง ยี่สิบแปด เท่า จึงเกิดการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตข้าว โดยใช้เทคโนโลยี สี่ ประเภท คือการปรับหน้าดิน ลดการใช้น้ำ ใช้ปุ๋ยในปริมาณที่เหมาะสม และจัดการฟางข้าว จึงเกิดนวัตกรรมและวิธีการทำนาแบบเปียกสลับแห้งขึ้น ที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปรียบเทียบกับการทำนาแบบปกติ จึงเรียกว่านาข้าวลดโลกร้อน และสามารถลดการใช้น้ำได้ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ทำให้ข้าวแข็งแรงขึ้น เพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน ลดการใช้ปุ๋ยและสารเคมี การทำนาแบบเปียกสลับแห้ง หรือนาข้าวลดโลกร้อนนี้ จึงถือเป็นการปรับปรุงการปลูกข้าว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และดูแลสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ช่วยลดโลกร้อนอีกด้วยล่ะครับ